ก็จะเป็นไมค์พอร์ต Type C นะครับ ใช้กับโทรศัพท์ทั่วไปนะ Android
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้ผมจะมารีวิวแกะ กล่องสินค้านะครับ ก็จะเป็น ไมค์ไร้สายขนาดเล็กนะครับ ที่ใช้สำหรับ หนีบกับเสื้อนะฮะ ใช้สำหรับในการถ่ายคลิปนะครับ เป็นไมค์ตัวขนาดเล็กนะครับ ลักษณะการแพ็คสินค้าก็ดูเรียบร้อยดีครับ นะฮะข้างหน้าข้างหลังนะครับ ก็จะแกะให้ดูครับ นะครับ ลักษณะกล่อง นะ ก็ใช้กับโทรศัพท์นะฮะ ก็จะเป็นไมค์พอร์ต Type C นะครับ ใช้กับโทรศัพท์ทั่วไปนะ Android นะครับ ระบบของผมจะเป็น Android ครับ เป็น Type C นะครับ ก็แพ็คมาเรียบร้อยดีนะฮะ ลักษณะกล่อง มาแกะดู ตัว ไมค์ข้างในครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะ นี่ครับ รายละเอียดนะฮะ ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็ตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณนะครับ นะก็จะเป็นใช้กับการไลฟ์สดก็ได้นะ ไลฟ์สด นะครับ ก็จะแกะง่ายฮะกล่องฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะมี ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวไมค์ครับ แล้วก็ตัว รับสัญญาณนะฮะนะฮะก็จะเป็นพอร์ตลักษณะนี้ครับ Type C มีพลาสติกเคลือบมาให้อย่างดีครับ อุปกรณ์ที่ให้มาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นสายครับนะ สายสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก่อนใช้งาน ก็จะใช้เสียบกับ นะ ใช้เสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นะ พอร์ต นะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับคู่มือ ก็รายละเอียดนะฮะ การใช้งานนะครับ สองแผ่น รายละเอียดของอุปกรณ์นะครับ ขั้นตอนในการใช้งานนะครับ นะก็จะมีรูปแสดงวิธีการ ใช้นะครับ แล้วก็รายละเอียดของอุปกรณ์ วัสดุก็ดูเรียบนะฮะ ใช้แน่นะครับนะ ก็จะมีเป็น เนี่ยตัวนี้เป็นหัวหัวไมค์ครับตัวนี้ก็จะเป็น กิ๊บหนีบเสื้อนะฮะหนีบปกเสื้อเสื้อแล้วก็ปุ่ม ปุ่มปิดเปิดฮะ power ปิดเปิด อันนี้จะจะเป็นตัวกรองฮะ เป็นฟองน้ำ กรองกรองเสียงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ เราจะแกะพลาสติกดูฮะ ก็จะเป็นพอร์ต Type C นะที่เสียบเข้ากับ
โทรศัพท์
ก็จะเสียบเข้ากับ ช่องเสียบที่โทรศัพท์นะฮะลักษณะนี้ครับ นะครับ ส่วนโทรศัพท์รุ่นเก่านะครับที่ที่โทรศัพท์เป็นช่องเสียบแบบ ไมโคร ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับก็จะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะฮะก็คือตัวแปลง หัวจาก Type C มาเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ สองจุดศูนย์ ถึงจะใช้ได้นะครับ ส่วนคุณสมบัติในการใช้งานของไมค์นะครับ ก็จะสามารถที่จะ ใช้นะฮะในการไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงคุณภาพนั้นคมชัดขึ้นนะฮะ แล้วก็จะใช้ในการ ถ่ายคลิปนะฮะ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่คมชัดขึ้นฮะ ระยะ ความไกลนะฮะของเสียงฮะที่จะได้ยินก็อยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษนะฮะ สำหรับในการ ตัดเสียงรบกวนฮะเวลาที่ถ่าย นอกสถานที่ที่มีผู้คนหรือเสียงเยอะแยะเสียงรบกวนนะฮะ ไมค์ก็จะมีฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนให้ฮะเพื่อที่จะได้ความ คมชัด ของเสียงในการถ่ายคลิปและก็การไลฟ์สดนะครับ ก็จะเป็น ไมค์ที่เป็นระบบ Plug and Play นะฮะ ก็คือเสียบเข้ากับโทรศัพท์แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ นะฮะ แล้วก็ จะมี ก็จะมีคู่มือนะครับ นะ แล้วก็รายละเอียดนะฮะของการใช้งานในส่วนต่างๆครับ แล้วก็มี ภาพประกอบนะฮะ ก็จะ ทำให้การใช้งานนั้นง่ายขึ้นนะฮะเข้าใจก็จะง่ายขึ้นนะครับเนี่ย คู่มือการใช้งานครับแล้วก็รายละเอียดคุณสมบัติของ ไมค์นะครับ ที่ตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะมี ไฟนะครับไฟแสดงสถานะนะฮะในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี พอร์ตนะครับ สำหรับเสียบเพื่อ ใช้ไมค์สองตัวนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนที่ ตัวส่งสัญญาณนะตัวไมค์นะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับสำหรับปิดเปิดนะครับ แล้วก็ จะมีไฟนะฮะ ไฟ สำหรับแสดงสถานะในการทำงานเหมือนกันครับ แล้วก็จะเป็น ที่หนีบนะฮะหนีบกับเสื้อกระปกเสื้อนะฮะเพื่อที่จะใช้งานได้สะดวกครับ แล้วก็จะมี พอร์ตช่องเสียบนะครับสำหรับ ชาร์จนะฮะสำหรับชาร์จแบตนะครับ นะฮะก็จะเป็นช่องเสียบลักษณะนี้ฮะ ก็สามารถที่จะ ใช้ ไปด้วยแล้วก็ ชาร์จแบตไปด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ ส่วน หัวไมค์นะฮะก็จะมีฟองน้ำนะฮะเป็นตะข่ายนะครับในการกรองเสียงนะฮะกรองเสียงรบกวนนะครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามรับชมคลิปจนจบ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ แสดงความให้กำลังใจ ทักทาย แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ